สวัสดีนะคะแม่แม่จ๋า เอา ดำพี่ปอให้แม่หน่อยเร็ว เบสดำพี่ปอให้แม่หน่อยเร็วเร็ว เบสครับ
ทางน้องอย่างไร
หางยาว
โค้นอ่ะคนยังแข็งอ่ะ
ขนขนยาวด้วยแข็งด้วย หันหน้ามาลูกหันหน้ามา หันหน้ามาเร็วเร็ว พี่ปอทักทายหน้ากล้องก่อนลูก
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะแล้วมันพี่ปอจะมาให้พี่เบน้องเบสดำนะคะ
มาเบสมา
เอา <laughs> ทำอะไรนะ เอา
มาเร็ว
สูงสูง สูง สูง บนสูงลูกสูงสูงเมืองสูงเร็ว สูงเอารัดขาไว้
ตัดขาไว้
เอายกเร็วยกยกขึ้นเออ อึดยกพี่ปอหน่อย
ฮะ
ต้องกระโดดขึ้นหัวเลยกระโดดขึ้นเลยฮัลโหล
แบ๊กอย่าเพิ่งจับ
โว้ย โอ้
แบบ ดูลง
เออเอาช่วยไว้ช่วยไว้ไล่ก่อน
เจ็บเลยเบส ทำอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เอา แกล้งพี่ปอได้แต่เช้าแล้วเบสสบายใจเบสบอกสบายใจแล้ววันนี้
นอนลงสบายใจแล้วเบสบอก
เบสบอกสบายใจแล้วอืม
ทำฉันเหรอ
นอนลงบอกน้องนอนลง
นอนลงแล้วนอนลงนอนลงแล้ว
นอน
เบสนอนลงแล้ว
ขึ้นเขาจะให้ขึ้นเขาจะให้ขึ้นเอาขึ้น
นอนลง
จับหูจับหูแล้วก็ขึ้น
นอนลงก่อน นอนลงก่อนเลยนอนลงก่อน
จะขึ้นยังไงล่ะหนูสูง
สูงไหม กระเป๋าไม่พอ
เอาขึ้นยังไงจะให้พี่ปอขึ้นยังไง
เบสสูงเกิน
อืม อืมเอา <laughs> อายกอืบเออเอาอืบเออ เออ
เออฉันเหรอแบบ
หนูอย่าหนูอย่าโดนกระเสานะน้องเดี๋ยวน้องอาจหนูเบี่ยงออกให้ได้นะ โอ๊ยแต่ ด้วยยกใส่เสา
ยกใส่เสา
อืม เฮ้ย
สูงเกินขึ้นไม่ได้หรอ
นอนลงสิจะให้พี่ขึ้นก็นอนลง หันดากให้ขึ้นอ่ะ แล้วพี่ปอจะขึ้นได้ไหมหนูสูงท่วมหัวพี่ปอแล้ว หันตูดให้พี่ปอขึ้น
มันขึ้นไม่ได้หรอกแบบ
เออนอนเอออย่างนั้นแหละอ่ะนอนลงนอนลงเออนอนลงเออนั่นแหละเออจ้ะเออ อ้าวพี่ นอนแล้วพี่ ดูท่านอน
ให้ขึ้นหรอให้ขึ้นใช่ไหมให้ขึ้นหรอ
<laughs> ให้ขึ้นวะ
ให้ขึ้นหรอ
เออให้ขึ้นอ๋อเอาเอาเอา โอโอกันเอาอืมดูนะความอ้อน
กอดกันกอดกัน
อ้อนก็ก้อน อ้อน ทำเขาเจ็บแล้วมาอ้อนเขาอืมอืมอืม อืม
ดึงขาเราแบบหกล้มเลย
<laughs> ยกขาพี่ปอขึ้นข้างหนึ่ง <laughs> ตูดจำเบ้าเลย <laughs> เอาจะทำไงจะให้พี่ทำไงนั่งอ่ะให้พี่ทำอะไรอ๋อเรียกเรียกเรียกพี่เออมามาเออมา อ่ะ อืม อ้าว
อืม
จะพากันไปไหน อ่ะ
มาแน่น
นี่อ่ะนอนดำพี่ปอทิ้ง เออพี่ปอขึ้นแล้วดำเลย อืม อืม
จุ๊บหน่อยสิ
จุ๊บกัน อืม อืม
อ้าว เออเออโอ้ยนอนลงแล้วนอนลงแล้ว
อืม อืมอืมอืมอ่ะอ่ะ
กินมือฉันได้เหรอ
อ่ะ เขาจะนอนตักเธอ
นอนตักไม่ได้แล้วดูสิตัวเธอน่ะ
โอ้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 ท่าอะไรนั้นอ่ะ เอานุนตักหน่อย
มามา
<laughs> นอนตักหน่อยโอ้ย
นอนตักมามา
นอนตักหน่อยเออนอนตักหน่อย <laughs> นอนตักหน่อย
มันไส้จริงๆเลย
อืม
เออมาแล้ว
อืม ไปละ เดี๋ยวเขาเหยียบขาเด้อ ขาแม่งไม่หายเลย พี่เปาฝากฝากคลิปหน่อย
ฮะ อ่าก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการติดตามเลยนะคะก็ขอให้แม่ๆทุกๆท่านนะคะก็คอย support น้องภูเบศกับน้องปอตลอดนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊าย